ครับ สวัสดีครับผมพบกับช่องคมลำปางนะครับสองสองสามหกนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำเอาเหรียญ พัดจีนนะครับผม วัดจุฬามณีปีสี่ห้านะครับผมเอามาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับผม แล้วก็จะมาดูว่าเหรียญแท้ลักษณะ เป็นอย่างไรนะครับผม ก็เหรียญพัดจีนนี้ก็จัดสร้าง ปีสี่ห้านะครับผมชนวนมวลสารที่จัดสร้างก็ เป็นชนวนมวลสารเดียวกันกับเหรียญ ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมจำปีสี่ห้านะครับผม ชนวนมวลสาร อันเดียวกับเหรียญจำปีสี่ห้านะครับผม นี่นะครับเหรียญพัดจีน จำนวนการจัดสร้างเหรียญทองแดงนี้นะครับผม อยู่ที่ หนึ่งแสน เหรียญนะครับผม ไม่ต่อโค้ด หนึ่งหมื่น เหรียญแล้วก็ต่อโค้ด เก้าหมื่น เหรียญนะครับรวมเป็น หนึ่งแสน เหรียญนะครับผม อันดับแรกเราก็มาดู หยิบเหรียญขึ้นมานะครับผม ก็ดูภาพรวมนะครับผมสังเกตได้ว่า พื้นผิวเหรียญนั้นจะเรียบตึงนะครับผมซึ่งเกิดจากการรีดแผ่นโลหะ ที่เรียบเรียบตึงนะครับผม นี่นะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับผม อันนี้คือดูก่อนลงกล้องนะครับ นี่สังเกตได้นะครับผม ว่าพื้นผิวเหรียญนั้นจะเรียบตึงนะครับผม ดู ภาพโดยรวมนะครับผม ด้านหน้าของเหรียญนี้ครับก็จะ เป็นรูปของแปดเซียนนะครับผม แล้วก็มีการต่อโค้ดเหล็งนะครับผม นี่เรามาลงกล้องดูกันนะครับผม นี่นะครับผม สังเกตได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นตามังกรก็จะ คมชัดเป็นเม็ดนะครับผม ดูรูปภาพของ เหรียญโดยรวมนะครับผมนี่เห็นไหมครับว่า รูปเซียนทั้งแปดนั้นก็คมชัดนะครับนี่ พื้นผิวเหรียญเรียบตึงนะครับผม ตรงโค้ดก็จะ เป็นโค้ดเหล็งนะครับที่ตอกลงไปนั้น จะคมชัดนะครับ สังเกตได้ว่า ขอบข้าง หรือตัวยัน ก็จะ เป็นแท่งสวยงามนะครับผมเป็นแท่งเป็นสันนะครับนี่ ดูหลายๆมิตินะครับ ผมอาจจะมือสั่นหน่อยนะก็เป็นมือใหม่นะครับนี่ นี่ครับ นี่เอียงดูนะครับผม นี่ พลิกมาดูด้านหลังบ้างนะครับ นี่นะครับ จุดสังเกตก็นี่แหละครับ พื้นผิวเหรียญเรียบตึงนะครับผม ตัวหนังสือตั้งเป็นสันนะครับผม ตัวยันนะครับผม นี่ครับ หนังสือตั้งเป็นสันขอบเหรียญ เป็นสันนะครับ สวยงาม สังเกตว่าหูเหรียญจะมีรอยปิ้น ในการเจาะรูนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็หูเหรียญไม่ใหญ่นะครับ หูเหรียญจะเล็ก ขอบข้างนะครับผม ตัด ออกมาได้เรียบนะครับผม รอยตัดจะละเอียดนะครับ สำหรับรอยตัด ก็ค่อยๆพิจารณาไปนะครับผม ของเก๊รุ่นนี้ก็จะ ทำได้ค่อนข้างที่จะ เหมือนของแท้มากนะครับ นี่นะครับ พยายามจดจำเหรียญแท้ให้แม่นยำนะครับนี่ครับ ร่องรอยการปั๊ม รูปเศียรทั้งแปดนะครับผม จะคมชัดนะครับนี่ มังกร ดูนะครับคมชัด อ่าเดี๋ยวเรามาดูอีกเหรียญหนึ่งนะ ต่อโค้ดนี่ผมมีอยู่สองเหรียญนะครับผมนี่ สังเกตดูว่า ลักษณะของแปดเซียนเซียนทั้งแปดนั้นนี่คมชัดเห็นไหมครับ พื้นผิวเหรียญเรียบตึง ไม่มีขี้กากนะครับนี่ โค้ด คมชัดนะครับ ตอกลงไป นี่ครับด้านหลัง แผ่นภาษาจีนคมชัดเป็นแท่ง พื้นผิวเหรียญเรียบตึง นี่ หูเหรียญก็มีการเจาะนะครับ ไม่ใหญ่นะครับ นะครับ เนื้อเกินนิดหน่อย เป็นเหรียญที่น่า ใช้แล้วก็น่าเก็บสะสมนะครับ เพราะว่าเป็นชนวนมวลสารเดียวกันกับเนื้อจำปีสี่ห้านะครับผม ซึ่งอยู่ใน ราคาหลักพันนะครับผม เราสามารถที่จะจับต้องได้เนาะ พัดจีนนะครับผม เขาเชื่อกันว่า สัญลักษณ์พัดจีนนั่นก็คือ พัดสิ่งไม่ดีออกไปนะครับผม มือผมสั่นนิดหน่อยนะ ลงกล้อง ก็จะพยายามพัฒนาในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เรามาดูเหรียญที่ไม่ต่อโค้ดกันบ้างนะครับผม เหรียญไม่ต่อโค้ดนี่ก็จะสร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ถ้าเป็นพี่ ถ้าพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ เคยเช่าเหรียญแท้มาแล้วเรา เรา เราลองส่องดูนะครับผม ส่องดูรายละเอียด เส้นสาย ความคมชัดในการปั๊ม เราจะจดจำแล้วก็ มัน ผมว่ามันจะทำให้เรา ไม่โดนของเก๊นะ นี่ พื้นผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ อันนี้ไม่ต่อโค้ดนะครับ ก็จะจัดสร้างแค่ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ราคาก็ไม่แรงมากนะครับผม พอที่จะจับต้องได้นะครับ หูเหรียญในการเจาะนิ้ว เล็กนะครับผม พอดีแทบพอดีกับห่วงเลยนะครับ นี่ขอบเหรียญนะครับ โอเคครับผม ก็นี่ก็เป็นเหรียญที่ไม่ต่อโค้ดเนาะ ก็มีประมาณนี้นะครับผม <coughs> สำหรับวันนี้ก็มีมาประมาณนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม <coughs> ก็จะพยายาม ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็จะพยายามนำเหรียญ จริงมาส่องให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านรับชมแล้วก็ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมเช่าหา วัตถุมงคล ตอนนี้ก็ระมัดระวังให้ดีนะครับผม อาจจะเจอมิจฉาชีพหรือว่าโดนโกงได้นะครับผม ฉะนั้นเลือกเช่าหากับ ผู้ที่มีความน่าเชื่อถือนะครับผม อย่า อย่าเห็นแก่ของถูกนะครับ สำคัญเลยนะครับว่าอย่าเห็นแก่ของถูกนะครับผม การเช่านี้ ทุกคนรู้ราคากันหมดนะครับ ไม่มีหลุดแน่นอนนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับผม ก็ นี่ แต่ของ สำหรับท่านไหนที่อยากจะเช่าเหรียญพัดจีนกับผมนะครับผมก็มีอยู่ สามเหรียญนะครับผมวันนี้แล้วก็มีเช่าเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญนะครับผมน่าจะถึงมาน่าจะถึงประมาณอีกวันสองวันนะครับผม มีทั้ง ไม่ต่อโค้ดนะครับแล้วก็ต่อโค้ดเนาะส่วนราคานั้นก็ลองทักมาสอบถามกันได้นะครับผมผมจะทิ้ง คิว อาร์ Code ไลน์นะครับผมสแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยนะครับผมเพิ่มเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปนะ
สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ กับคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็ท่านที่สนใจวัตถุมงคลก็สแกน คิว อาร์ Code หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ มาสอบถามได้นะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆนะครับสวัสดีครับ